มีหยังในเรือ หลังจากแล้วงาน โอ้ยนั่น อย่ามานั่นใกล้รถเด้อ อย่ามานั่นใกล้รถเด้อ โอ้ยเอา เอา เอา อืม
สิไปไส
โอ้ อืม เหลือแต่ซีน โอ้ยจะแม่กูเปิดเด้ซีนนี่กูเบื่อกูหน่ายเด้ อย่าสมาว่าว อีหยังสู่โอ้ยกูก็ได้ว่าอีหยัง
ยักษ์
โอ้ย
โอ้ย ต้มเป็ดเคี้ยวน่ะบ่อยากกินอันกินกินเป็ดเคี้ยวแล้ว
ปิ้งเป็ดบ่ใคร
สบายดีเลย
ซีนอีกแล้ว
จักสิกินหยังเนาะนี่
กูดูบ่ได้กินข้าวกินน้ำย้อนซีน เลือดเต็มอยู่
นอนผาแล้วงาน
เอา
งานมันเหือเลยนะเว้ยค้าใครเลยน่ะ
เหียอีกต่างหาก
เบิดแล้ว
โอ้ย หน่อยจะนั่งกระเบิดจ่อย
มึงดูเอาเสือใหม่ๆนะมาผักกระดูกคอมึงนะถือเบิด
เบิ่งดูพูน โอ้ย
รถน้องมันหมดแบตแล้ว
พูน
ปั้นแล้วเขาปั้นเป็น
ทำเป็นได้
ผักแล้วพอแต่งนี่เบิดบาทนี่มีผู้ปั้น
ต้มได้ต้มดีนะซู
แต่มันน้อยกว่า
ซูบ่เห็นสายสากอัน Oppo บ่ซู สายสายเอื้อยเสียเดี๋ยวนี้
พี่น้อง
มันเขาบอกว่าไปมันอยู่แถวแต่ว่าเราไปปลาใส่
กูยันเด็กน้อยเอาไปเมื่อคืนนี่มึงส่ง
หายบ่
ปัญหาสายสากมันบ่เห็น ว่าผู้ใดสิมานอนนำมื้อแลงนี่ แต่สิเงียบคักปานหยัง
ห้องเย็นสมอยจัก
แต่สิเย็นสมอยเนาะ
เออเย็นอยู่แล้ว
เออใกล้ขึ้นหม้อเขา
ว่า บ่ใหญ่หรอกคนนึง
เย็นคักเลยแหละเอ้า ไฟตัวได้อีกอันนี้นะ สองสายสามสาย
เสียงมันไหม
หวานน่ะบ่เหลือเลยแม่นบ่
เกี่ยง ผู้บริกินคือบริกิน
เขาห่อแล้ว
เขาห่อเบิดเรือเป็นหมอนะเขาห่อผู้ชงผู้ชง
อืม
ซอยซอย จะแสบอันนี้เนาะบอยมาพี่น้ำเขา
อืม
รีดพลอยได้นี่นะนี่ บดพลอยน้ำรีดบดโตแซ่บน้ำรีดงัวนั่น
คือได้ลีดมัน
เฮ้ยรีด
เออสิกินน้ำอยู่ลีดมันนะ
บดโตรีดมันแซ่บกว่าหมูตัวงัวเนี่ยบด พลอย
โอ้หอนหอนมากัน
ซอยน่ะแน่นี่คือว่ามีเลย
มาชิมกัน
นี่เอานี่
หัวกระปางมันก็สิเอาบ่เดี๋ยวนี้
เอาหมด
อืม
เผ็ดแนวกินจาง
ขึ้นแล้ว
มีตาบะหู
มามากินน้ำกัน
กูกลัวมากเลยนี่
สบายดีพี่น้อง
เก็บเก็บผักอันนี้
กินมัน
กินไปกันค่ะ ว้าหาไม่ทับ
ทั้งนั้นก็ทั้งนั้นก็ซอยทั้งนั้นตีน่ะ
มาเด้อน้อย
พี่มีกับมีกับซอย
เอาใส่จานมาใคร
ขอจานมาก่อน ป้า
ไขมันคือสิบ่อันนั้นดอก
นี่มันบ่เป็นหยังดอก
เนาะ อุ้ยเลือดนะ
มาพี่น้องมา
จาน
มาหมดเลยนะ
เอา
คุณพ่อเอากิน
เอาบุกหมดหมูได้สลิ
ผมก็เอาไปกิน ผมก็ขอปเอา
อ้าวถูกแบกแก้วนะฮะ
อืมคือแบ่งให้ยัง
มันบ่กินพี่แก้วพี่
อืมเอาไว้นั่นล่ะ
เออมันบ่กินมันว่ะ เอาไปให้ผูกก็ได้
มื้อน่ะเอาว่าบ่บ่กินบีมื้อน่ะโอ้บ่รีบแล้วใส่อันแจ่วแล้วผักกันเนาะ
มันไปกินโลด มันหิว
ก็จะได้กินบีงัวมื้องานนั่นยานั่นแหละ
ซิน
เอาบีบ่ค่อยยัง
บ่ซิน
เจนนี่
มาเด้อ
มาในลูกนะ
มันมาสิยอมมึงลูกผม
อืมผัก อืม
ดูค่ะ
มึงแสบมารีแต่สูสิลิ้นมันน่ะ
พลอยพลอย
มึงอย่างไขมันกูขึ้นพอยังเลยเนี่ย
กินบ่ได้ใครอยากให้มันคือ
เบื่อยากเด้ ผักแล้วว่ามันปาน
กินมันละลายหนึ่งเนาะ
ปิ้งแล้ว
มามาแซ่บในหัวมันนี่
หวานค่าเคียงเลย
แซ่บรีบบ่งเดียวต้นพลอย
มันก็เอินไปถามกว่า
บ่แม่นเนยบ่
ให้แล้วมันสิตอบกู
เอา
แซ่บบ่ ยอดเลย
คอยคอยคอย
เอาเลย
อ้าว กลับมาไปกินน้ำปะ กินน้ำอยู่พี่
ใหม่เลยค่ะพอแค่ผิดแน่ มันกุ้งๆอยู่
ปลา
อืม
ปลา
แรงหมดด้วย
มึงเด้
แต่ก็เอาแขกและหมักปลาเนี่ยฮะ
อันนี้อีหยังมันไอเนี่ยใส่มันบ่
เอ็นค่าอยู่แถวยื่นลงท้องแล้วบ่ แค่
โอ้ยังบ่สุกอยู่นะ
เอาน้ำมันในสู้ เมื่อไรน้ำเย็นน่ะ
ยายจอยมาห่วมวงน้ำค่ะ
ก็ไขมันคือเก่าแล้วมึงเออ เอาปากมันไปย่างต่อ อ่าปากมันน่ะ
ตัดแล้ว
อืม
ใส่
ดิ
อืมย่างคือ
ไปย่างเหรอ ตัวละ
เลือดมันอยู่ไหนเนี่ย
มาโลก
ที่แปลงมันสด
แกงสด
แป้งแล้วมาฉุดเลย
มันจะถั่วอยู่
โอ้
มาใครได้ มากับไป
ไม่หรอกตาบอกมาครับ
เป็นแล้วว่าเป็นแล้วว่า
มาผุด
มันจะบ่อยมาก เยอะกว่าห้านี่มัน เรียบร้อยได้แล้ว
เอาใหม่เถอะเอาใหม่เถอะ
มาแล้วมาแล้วตัวกระหล่ำทั้งแดงเซลล์หาย
นี่นี่ลุงกำลังปิ้ง
มืออาหารแค่
พี่มาเอาน้ำลุงเทนเนี่ยเร็วๆ มาลุงเทนไว้ไว้
เกือบแปดคอยว่าเกือบถือ แม่ประเทศเขาไปซุปเลยเกือบนะ โอ้ยคือบริประหยัดเนาะประหยัดเป็นนัว ให้หัวไปเลย บางชิ้นจนติดใจเลยที่แค่เท่าสันละ เออนี่ เนาะมึงมีท่อน
มามามาใส่เกลือพอที่ได้ให้นี่ นี่น้ำตัวอยู่นี่เอาไว้เอาไว้เอานะ
ปั่นเล็กน้อยในตี้เบิดละบ่
กลับมากลับมา
เนยนัชชาน่ะพอมึง
ปั่นยัง
ปั่นข้าวกับ
เออก็มีแต่ข่าวเขาแล้ว
เบิดแล้ว เด้นี่ยังอยู่นี่
นี่นี่สิเฮ็ด
ถ้ากินนี่ลูกถ้ากินพี่ได้พี่ยังหลายอยู่
สิเฮ็ดให้อยู่ดอก บ่กินลื่นดอก
ยังหลายอยู่พี่พี่พี่กำลังสิสุก
นี่นี่นี่
อุ้ยบัดฮอดก็ฮอดคือว่า
นับมานับมาจักคน
กินแล้วก็ปั้นคำนะ
ไปไปไปเซ็นมาปั้นได้
เชื่อเชื่อไก่ของหมอเขาซะเด้อ
ไปแม่ ไอ้ใหญ่นะ
ฝาปิดไว้ก่อนนะ
บ่ปั้นบอกเขาบ่ปั้นแล้วสิจับใส่ถุงเมื่อไหร่ได้นี่
ไปฮูบมาได้ดิ
มันบ่ได้ยากได้นี่
นั่น
ก็บ่ปั้นเนาะสำหรับบ่มีผู้ใดอยากได้ติ
มาค่อย
เขาเอื้อยไปใจอยู่ เพราะ
ฮอด ฮอด เอาเนี่ยเอาเชิญ
อ๋อกูสิหักเด้แต่มันอ้าปากกว้าง
ไปไปลูก
ไป ลุงแทนนะ
อืมเราลงเห็นแล้ว
ถามดูถามลุงแทนดู ลุงแทน
ไปไปลูกไปลูก
ผมถามลุงแทนโผ สุกหรือยัง อ่าอืมอ่าขี่ขาวระบาดนี่เอารถขี่ขาวแล้ว
อ่ะที่มันนี่ลูก แล้วน่ะบุกินเนื้องัว
เบิ่งมันบ่คัก
อืม
มาไม่อาหารแม่ค่ะ
ไปแดกผัวมึง หิวแฮง บ่มีผู้ใหญ่ใจดีซื้องัวให้กินอีกบ่เนาะ
โน้
หือ
สุดแซ่บน้ำพารา
เดี๋ยวว่าบ่หิวบัดเฮาให้หาลาบมากินน่ะสิกินอิ่มแล้วอิ่มแล้วเฮ้ยบ่ได้กิน
เอายามมันบ่อยากเนาะ
เอออันตอนลาบเตรียมซ้ำน่ะบ่ได้กิน
คนมันหลายมันบ่อยาก
เออ
อืมมือแซ่บแล้ว
การซื่อๆแล้วก็อมแล้วก็เอา กินน้ำนวมแล้วก็ออกมาถิ้ม
มากินก่อนนะ
ปีกสุกบ่ทันเนาะ
อืมอืม
แซ่บเนาะแบบนี้เนาะ
เส
มาพันหนึ่ง
ได้
อิ่มแล้วเฮ้ย
เอา
ปั่นมาแล้ว
เอิ้นเอิ้นเอานำลุงแทนนะ เอิ้นเอานำลุงแทนเร็ว
เบิ่ง
เอาลงกินไปเอาลงกินไป เอาลงกินไป
สองสี่หก
บ่จินบ่จิน
ๆอืม
บ่จินไปแล้ว
แปดสิบ
อืม
สิบสองคน
อืม
ใช้สิบสองคน
กินน้ำนี่นี่น้ำห้ำนี่
ไล่ผู้ผมมาเฮ้ย
อืม
ให้สิไปส่งมาดาวบ่บัดนี้
อืม
สุกแล้วมาซอยโลด ปานพูดบัดนี้พี่น้องเอ้ยปานไปปานมาเพราะว่า
ลงบ่ ตัวนี้บ่แปดอ่ะ
เออ
กองน้อยกองใหญ่เพราะว่า
นี่ตัวนี้นะตัวน้อย
<coughs>
ห้วย บาทนี้แล้ว
มันก็จับไข่มา
อืมใส่ไข่เข้าไป
โอ้ย
จะเรียกเคยมัน
ใครบ่นะพี่ใหญ่
อืมปากมัน
อืม
นี่เขาอีมัน อย่างเขาอีมัน เรียกมันแดงบ่
จักจั่นบ่น่ะ
จังคะแนน
จักจั่นนะกูว่า
ไปจากกันบ่
โอ้ได้ลายตืบแล้ว
ใช้จักจั่นนะเฮ้ย
ละ
เนี่ย
อยากกินนี่เอ็มบุ
ไปเฮ้ย
แล้วทันทีน่ะ
หิวข้าวบืดมือมื้อนี้นะ
ร้ายแล้วผมว่า
เนี่ยเนี่ยมันสิมานี่นะ
หลับ
บาท
มันก็ไปลาดมากกว่านี้นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เหล้านี่ไว้
เออ
ลูก
ไปเสด็จ
อุ้ยมันลุกบ่ได้อย่างนี้นะ
เอาคนละร้อย
โอ้ยไว้
จ่ายให้พ่อ
<coughs>
ไปมีเงิน
ใช่
นี่มันสิมานี่
นะเอา
ควัก
ร้อยละแม่ร้อยแม่ที่ซอยอยู่
<coughs> หันแล้วมึงก็ย่างไปหัน
นะ
ถามลงมา
โอ้ยนี่ลูกคอยแน่
โอ้ยลอยหนึ่งกินเบิดหัว ห่อผักกระโดนจิ้มแจ่วโลได้
อ้าว
กินไปกินมากูก็แข็งคอ
หัวมันก็ลายเนาะ
เจ้าก็กินอยู่จ้ะ
กินอยู่
เออกินไปกินมากินก็
หัวมันก็ลายว่ะ
โอ้ยกูด้านเด้อ กูด้านเด้อท้องแม่ลูกนะเด้อหุ่น
เออแม่มีแง่อีกนะ
ว้า ว้ากูด้านเด้อ
แม่บ่ได้กินซ้ำ
โอ้
เอาไปแล้วก็ยำกินน้ำ
กันว่าเอามาเอาเงี้ยมาเงี้ยมาเงี้ยอีกได้เอามาผมบอกเอามาให้
อืม มาจินมาจินแล้วแล้ว
อ่าแม่สิซอยให้
ปั่นเป็นเป็นเที่ยวตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอาที่ห้าดิป้าก็ได้ลง
เมื่อเท่านี้
ร้อยหนึ่ง โอ้ย
ร้อยบาทอันนี้เด็ดร้อยสามสิบโต
ซ้ำมึงสิสิแตก มาปานกันเฮ้ย
อืมปันกันคนละห้า
ปันคนละ
อืม
สิบบาท
อืม
คนละ
อยากบ่แล้ว
มาปานกันอยู่ห่านผู้ป้าเฮ้ย
เออเออ
คนละหกสิบห้าโตเนาะ
ปันกันคนละหกสิบห้าโต
อืม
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 กินทำได้นะหกสิบห้าโตแล้วก็ได้
มันว่านับ กูว่าฮอดค่ะว่าฮอดมา
ได้พักมากับห่อเจ้มแจ่วรถ
ปากกระโดน
นั่นน่ะพัก
ใช่นะไปน้ำเจ้าพ่อไปน้ำค่ะนี่
<coughs> พักกระโดนกับบ่เรือบ่นี่
ปากกระโดนแต่
จังว่าพักอยู่เทิง
มันเผาเลยบนเป็นตะหอดอ่ะ
นี่พักกระโดนอยู่เทิง
บอกอ้าวบอกอ้าวจังน้ำใช่
โอ้ยหมอน้ำฮ้อนนะมันเป็นจังได๋ก็เดี๋ยวนี้สู มันบ่เว้าบ่จาเลยบ่
ปลาตัวได้ลายเนาะ มันครบอยู่บ่นี่นะ
เอาตอนนางลงเถิน ถ้าเบิ่งอยู่นี่
มันยังลายอยู่ได้นี่นะ หูมันเนี่ยมันได้เบิดทุกคนซะ
เอาใหม่เอาใหม่มีแต่เอาใหม่ พูน พูนพูนปากนะมุกเอาพูน
พอแล้ว พอแล้ว
ได้หมูกินลูก
พูน
ไว้ให้เขาลุงกินแนว
พูนตัวป่วน พูน
เอ้ามันปวดแล้วนะ
จักสิติดเรื่องจักติดหยังโลดแหละอื้อ เห็นแต่เลือดอยู่ พอซะก่อนน้อยพอซะก่อน
เดี๋ยวได้ไหมเอาไป เอาลูกมันสุกอยู่นะ จำเจียว
เนี่ยมันติดกันแล้วนี่
เดี๋ยวให้เอื้อยกินน้ำลูกให้เอื้อยกินน้ำ
แน่กูได้ทั้งพักได้ได้ทั้งจักรจันทร์
อาหารแรงฉัน เอ้ยนี่นะมึง
กูน่ะหิวข้าวอยู่เบิดมื้อ
นางหมดแดง มาใส่ต้มใส่แกงนะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยนักนักเฮ้ย
อืม
มามาพอ
ไข่ใหญ่นะฮะ มึงอย่าไปเขี่ยมันนะมึงเขี่ยเบิ่งซื่อๆมึงอย่าให้มันตกได้
อ๋อตกวะเบิ่งซื่อๆนะ
ยำออกในปะเออมัน
ขอเบิ่งหน่อยอุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
มีอ่ามันไต่มึงแล้ว
อุ้ยอุ้ยนางมั้ง
อ้าว เขี่ยเบิ่งซื่อๆปะคูลงจนเปิดหนอมึง
ไข่มันคูออก
นางนี่ได้อสิ
นางเหล่เฮ้ยเหล่สะกองโลด
อ้าวคือจังหวะแล้วแหละบ่แม่นตี หั่นน่ะ
เฮ้ยยังไงอ่ะ
เออเข้าป่าแล้วนะ
นี่จิ้มใส่จิ้มใส่ลูก
มันจะมันจะอันเซนหนังนะ
ลองมันลงคอเด้อหน่อยเด้อ
จักจักห่อนี่เฮ้ย
คายออกมา
บอย
คายออก
ตัวนี้ไพ่สิเอานี่ เอามาเฮ้ยทงยางสิเก็บเอาก่อน
ทำสิเงียบมื้อแลงนี่
ไปละลูกไปละ
อืมเอาใหม่
เอาตัวได้เฮ้ยตัวผู้เจ้าปานเฮ้ย
อืมเอาใหม่ผุดสี่อีกต่างหากสู
แต่พ่อเนาะบัดนี้เนาะ
สี่อีกต่างหาก น้อยเอาใส่ธงนะน้อย
มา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 
มามันยุบ
ตอนนั้นนะเอาใส่ธงจบ
สิบสี่สิบสี่หนึ่งนะคือว่าเช้า
มีแต่สิบสาม
สามหนึ่งบาทนี่
เดี๋ยวมันยุ่มเนี่ย
แล้ว
คือคือว่าเฮ็ดลาย
ตัวนี้ก็ได้
ไม่ลืม
มีไอ้ตองนั่นด้วยเนี่ย
สร้างเคยถ่าย
เออแล้วแต่เบิ่งก่อน
อืม
ปันเอาเหอะ ปันเอาเหอะ
ต้องบริอยู่เฮือนไหน
ได้แล้ว
ประจำอยู่เฮือนไอ้เสือ
เอาให้ติตัวเฮาคีนนั่นน่ะนะเบาดาว ตัวเคยตัวเจ้าไปใส่มานั่น
อืม
เขาเบาแหล่เขาตาใจเขา
อืมแมน
โอเคโอเค เขาว่านะเขาขัวปุ๋ย
ถามมาแล้ว
อืม
เออคันไข่แล้วเจ้าสิ
แสดงเฮือนมึงสองคนเลยเนาะสองพูด เฮือนกูจะคนมึงหนาบเบิง
มันก็เบิดแล้ว
นับพงครู
ขนาดป่ะ
อืม
ลายลีลอ
ใช่มาแต่แม่เมื่อบ่เดี๋ยวนี้
อืม เฮือนมึงเลยสองพูดเฮือนกูจักสิวาดยังโหลด
โอมินนี่
เออ
เออ
ซื้อมาเลย
คันนั้น
เว้ยอาหารแรงเฮา
นี่ข่อยหันแรง
คุณน่ะ
ไขมันล้วน
ขี้สมมานะ
ไป กลับบ้านเรา
อ้าว
ตัวมันเรือให้เราไปหาให้แล้ว
ดาวมาจับใส่ถุงให้เขาด้วย
อืมอืมอืมเนี่ย
อ้าว
ปะ
เฮ้ย
ยังจะคน
เมียลุงสวงลุงชายเขามันอันนั้นก็ให้เขาเจ้า
ถ้ามันเดือเดือก็จังว่า
คันคันบ่ให้แล้วก็บ่ให้ อืม
ว่าเราบ่ว่าดอกแม่ของล่างนะ
อ้าว เพราะว่าคนตัวเองอันนี้นะ แม่นบ่บ่ดาวเขาว่า คนเจ้าของได้
อ้าวพี่นกได้สองถุงเหรอ ของใครบ้างอ่ะ
พอดีคนเจ้าเด้
นั่นได้สองถุงอะไรกูว่าแล้วทางนี้นะ
คันหมอตองคันมันเรือก็ไปให้มัน
มันอยู่ในหันแหละ
เอาไปหาเราไหนเอื้อยเตื่อยนั่น
ไปในเตื้อยแต่ก็เละ
ตั้งแต่มื้อแรก กระจุกกระจุยอยู่
ไปนาเธอกินแน่เหม็นน่ะ
นี่กินเนื้อวัวแล้วก็มาฆ่าใส่หนูถ้าหนูกินทุเรียนจะ